รัฐบาลระดมกำลังกวาดล้างคดีหลอกลวงออนไลน์พบผู้หญิงวัยทำงานตกเป็นเหยื่อกว่าร้อยละหกสิบสี่ลุยใช้กฎหมาย พี ดี เอส คุมแพลตฟอร์มคุ้มครองผู้บริโภคฝ่าฝืนมีบทลงโทษอย่างหนักนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ที ดี เอ รายงานสถิติการร้องเรียนช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกรณีการโฆษณาหลอกลวงกว่า สามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เรื่องการหลอกลงทุนแอบอ้างบุคคลมีชื่อเสียงขายสินค้าปลอมรวมถึงการปลอมแปลงเป็นสถาบันการเงินหรือสร้างเพจปลอมสร้างความเสียหายไปกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทภายในหนึ่งปีขณะที่สอทรายงานว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีการแจ้งความอาชญากรรมไซเบอร์ที่มากกว่า สี่แสน คดีมูลค่าความเสียหายรวมกว่า หกหมื่น ล้านบาทและช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีการแจ้งความสะสมแล้วถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน คดีโดยกว่าร้อยละห้าสิบเป็นคดีที่เกี่ยวกับการซื้อขายออนไลน์ซึ่งกลุ่มผู้เสียหายหลักๆคือผู้หญิงในวัยทำงานสัดส่วนสูงถึงร้อยละหกสิบสี่สะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มผู้ใช้งานดิจิทัลประจำนั้นจะตกเป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มมิจฉาชีพทั้งนี้รัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจะมีการยกระดับการดูแลหากพบความเสี่ยงแพลตฟอร์มที่อาจจะถูกจัดเป็นแพลตฟอร์มที่มีความเสี่ยงสูงซึ่งต้องมีการปฏิบัติหน้าที่เพิ่มเติมตามกฎหมายและจะมีบทลงโทษหากมีการฝ่าฝืนด้วยโดยสพทอมีการออกประกาศเรื่องการกำหนดรายชื่อบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลประเภทตลาดสินค้าที่ต้องปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชกฤษฎีกาการประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ต้องแจ้งให้ทราบพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยรัฐบาลก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการความร่วมมืออย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันรับมือปัญหาการหลอกลวงทางออนไลน์โดยเฉพาะการกำกับดูแลแพลตฟอร์มดิจิทัลในกฎหมาย ดี พี เอส ซึ่งได้มีการวางกลไกการดำเนินงานที่ครอบคลุมตั้งแต่ระดับนโยบายไปจนถึงการปฏิบัติย้ำเตือนประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังตรวจสอบข้อมูลก่อนทำธุรกรรมทางออนไลน์ทุกครั้งถ้าพบพฤติกรรมต้องสงสัยก็แจ้งสายด่วนได้ที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง